สวัสดีพี่น้อง สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dancer ลำเพลิน Official นะครับ มาดูวันนี้เรา
เอาเหลือหอย
นี่หอยที่เราเก็บได้
หอยอันนี้ก็แยกออก
อันนี้เขาจูบเลือก
กำลังจะทำการแยกหอยนะครับ
แยกหอยนะคะกำลังจะอ่อมค่ะ
อันนี้จะเอาไว้ผัดนะคะ หอยกาบเหรอเขาเรียกหอยอะไร หอยกิบกี้แล้วก็
อ๋อหอยจูบเราเอาเศษนี้ใช่ไหม
หอยจูบ ก็แยกออกไปสิ
แต่ว่าสาม
นี่ อันนี้หอยจูบ ไว้ทาออม อันนั้นไว้ทาพัด
อืม เอาไปจะต้มเอาต้มหุ้ง
อันนี้ต้มบ่หรือต้มบะฮุงบ่
ต้ม เออ
หลายเวอร์ชันแท้
เอาสามเมนู
หอยที่เรางมได้นะคะ วันนี้ได้เยอะมาก วิธีทำให้มัน คายอย่างที่เขาห้อง
ขายกี้
คายขี่มันเนาะ
ขายขี้ดิน
คายขี้ดินแล้วก็ตำพริกใส่ แล้วก็แช่ไว้สัก2-3 ชั่วโมง น้องก็จะคาย
น้องก็จะเอียขี้ดินออกมานะคะ
เอี่ยขี้ดินเนาะ
<laughs>
เราต้องตำพริกใส่นะคะ น้องจะได้แสบ
ป้ามีอะไรให้ช่วยไหมอ่ะ
ก็นี่ไงหอยอ่ะ
นี่ไงหอย
เป็นอย่าง
มาเลือกหอยพี่เหมียว
โอ้ยบอผ่าด บอย่างบอแก้บอให้เตรียมให้ได้อยู่
เตรียมเลยค่ะ
แต่ตัวอ้วนๆเนาะ ตัวใหญ่ๆ
แมน
นี่แผนกคัดนะคะ พี่เหมียวนะคะ
อ้าว
ทางในกะ อันนี้เป็นแนวกินน้องๆแดนเซอร์นะคะ โดย J3 นะคะ เมนูอะไรคะ
ลาบไก่ค่ะ
ลาบช้างค่ะ
ลาบไก่นะคะ วันนี้เรามีลาบไก่
อันนี้กับข้าวอันนี้คือกับข้าวที่บอสมีโควต้ามานะคะให้พวกเรา
ใช่เราต้องทำให้น้องๆ
ไม่เสร็จแล้ว
ดื่มทุกวันนะคะ
ข้างนอกเลยพี่ไปข้างนอกเลย
อันนี้จะเป็นเมนูแบบทำกันเองเนาะ แจ่วปลาทู ใส่เห็ดเฟียง อันนี้ก็แม่ปอใส่นะคะกำลังจะทำอะไรคะ
ก็สุดท้ายกับหอยเจ้าพี่
อ๋อ เตรียมเครื่องพัดหอยนะคะ ทางนี้
ผมพูดกับมี่ได้ไปจะตามนะตามเลย
เนี่ยค่ะพี่น้องก็อยู่กันยังสิล่ะ
ให้อยู่ใกล้เขาเลยเด้อ
โอ้ยตัวเดือกบักหอยซื้อๆก็มายืนเฝ้าเบิ่งดูข่อยว่ามันสิโตบข่อยเอาโลด
อืม
เอานั่น
ถ้าสั่งก็ว่าต้องเขาเฮ็ดดอก
เออ
โอ้ยนั่งไก่กับบ่ได้
เอา คือเป็นจังสัน
ว่างจะทันเองมัดเอง
เออ
ว้า
มา
ได้
มา
เออ
มา
เฮ็ดเฮ็ด
อย่าบอกซื่อๆมาเฮ็ด
เฮ็ด
เพราะมันทำความผิดพ่อสิพ่อต่อแต่ฝ่าย
โอ้ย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  โอ้ยแต่ที่ไม่แห้งแค่
วาสนาก็ได้แต่นั่งใกล้นี่ล่ะ
เอ้า มื้อนี้คือมีอีปู ผู้ใดเก็บได้อีปูมื้อนี้
ฮะ เนาะ
แต่ที่มันหนีบมือสามมันเอง
บ่ ไปงมหอยแล้วมันหนีมือบ่
พูดหนีบนิ้ว
กำลังคัดนะคะ
เออเดี๋ยวมาเอาของด่า
น้อยๆเจ้า
ผู้ใดสิต่อยดากมันบัดนี้
อุ้ยเสียงมีความหวานแท้
นี่ๆๆเอาออกนั่น
เอาไทย
สิเละนี่
เป็นตลาดมาเอาแล้ว
ซาร่ากินไม่เป็นหรอก
เก่า
อันนี้หอยเชอรี่บ่
แมน
เพราะว่าหอยโข่งมันต้องอยู่ในนาเนาะ
ว่าจะต้องขึ้นไปต้มหอย
ไม่กินมื้ออื่นต้มหมกหอยต้มหมกหุ่งแหม
ผัดเติ้ล
อันนี้หอยหยัง
อันนี้ละหอยโข่ง
นี่หอยโข่งหอยปัง
เออมาแน่น่ะ
หอยเน่า
ไปกิโล
อุ้ย
ถามตากให้แน่
ว่าหอยเน่าเนาะ
เดี๋ยวโรดเอ้ยเดี๋ยวเฝ้าหลายมันสิแคบ
บ่เน่า
หลายคนก็สิปล่อยเนาะแต่ว่า
บ่ตากไว้เมื่อวานบ่ได้กินเลยกลับมาเฮาหิวข้าว
บางคนเพิ่นก็สิปล่อยทำบุญกันเนาะแต่ว่าเราก็มันเป็นอาหารแลงเราเนาะ
ได้แล้ว แซ่บแซ่บส้มสม
เอา
ทางนี้ก็กำลังเตรียมผัก
จะว่าเชียร์จังไหนส้มสม เอาเอียนมันล่างผักอีเลือดไปใส่
นี่อยู่อันเทิงอันเซิงสั้น นี่เด้อค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายตอนนั้นเฮ็ดเนาะตอนเฮ็ดแล้วก็ตอนกินอีกเนาะบัดนี้เนาะ ตอนนี้ก็ต่อยก้นหอยนะคะพี่เหมียว พี่เหมียวกับน้องแอน ก้าก็ต่อยไปแล้วค่ะครึ่งหนึ่ง แต่ว่าก็เลยไปล้างโตเพราะว่า น้องกระเด็นเต็มโตเลย
สลัดทูบเอาโลด
ทุบเอาบ่
ไว้ว่าเป็นเอาให้เป็ดเด้
ก็ให้เป็ด
ฮะ บ่ได้เอาให้เป็ด
ตามเอาพี่อีปูนี่
ฮะ เฮ้ยโนดบ่ เดี๋ยวจะไปดูตอนแกงกันนะคะ นี่อันนี้อ่อมหอยเสร็จแล้วนะคะ ลืมมาถ่าย อันนี้ก็หอยจิบจี้นะคะเราก็ผัดนะคะ โดยเชฟปอใส่นะคะ กับเชฟเหมียวนะคะ
แต่มันที่บอกว่ามันหล่นล้วนนี่
อันไหนออมหอยบ่
เออ
เราจะลงมาตีกันอยู่ไปใส่อย่างกันเนี่ย
ใส่
ใช่นี่
มันเป็น
ไหนอ่ะชิมดูดู ขอยานแต่มันแหยะ บ่แหยะดอกเนาะโอ้ยฮ้อน
อันหมวดมวยเป็นแบบใดวันนี้ตีแต่บอ
ได้เขาติดกันแล้ว
โอ้ยกันนัวปะนี่ล่ะ
อาจารย์บอนัว
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
แล้วก็เศษหน้าพี่เหรอใส่อย่าง
ฮะ
โอ้ยฮ้อนอะไรฮ้อนอะไร
ก็เศษน้ำพี่เหรอ
ใครอยู่บ่แหยะ
อะไรนะ
ก็เศษน้ำไม่กินดิบเหมือนกันเนี่ย
แม่เนี่ยจะกินดี
ก็บอกน้ำแข็งนอกเนาะ
วันนี้อ่อมหอยนะคะอ่อมหอยนะคะ
ได้ได้บอก
ให้มันฟื้นคืนโต
ประเทศบักแตกแล้วเนาะ
แล้วแต่
บอกต้องหาหน้าไหม
บักแตงน้อยนี่เอาบักแตงน้อยนะลง
แต่คือว่า
เฮ็ดเร็ว
เอาบักแตงน้อยนะลงหอม
เราไปดูผัดนะคะ Hi say hi หน่อย
แซ่เลย
สวัสดี เชฟปอใส่นะคะ อันนี้แล้วก็นึ่งข้าวนะคะ
พี่ถ้าออกไปพี่มันสิติดไม่ได้ดิ อย่านะพี่นะ อย่ากระนองนะ
พูดไปแต่เค็มคนดีแท้พี่
นวลดิ
เป็นตะเพียดีคน
เมื่อคืนว่าสิกินข้าวเนาะกลับมาเลยครับ
แล้วทีนี้ของพี่แอนเอียง
กินทอดไข่
ให้เนี่ย
มันกรอบใจทั้งใจประมาณถ้วยหนึ่ง
กินบักโดน
ให้เหรอครับพอครับ
เขามากินข้างนอก
นี่นะคะเมนูเราวันนี้ แดจังกึมสาว
เด็กจังกึมสวัสดีค่ะจอมนางแห่งเมืองหลวง
สวัสดีค่ะ มาเลย
น้ำม่วงกินได้ป่ะเนี่ย
น้ำมันกินไหมอ่ะมันจะได้สาวสาว รอบเย็นค่ะ อาหารเย็นของ พวกเราวันนี้ อ่ะ
ช้าจัง
ไม่กินบ้านๆอีสานค่ะ
สารบ้านสาวปอ
อีสานบ้านลุงปอ เสนอเมนู
พี่เขาไปย่าย
อ้อมบักหอยจูบจ้า บักหอยจูบบ้าน หอยจูบอยู่หน้าอยู่สา อันนี้กินอะไรก็ป่นเห็ด
หอยนั่นนี่
ป่นเห็ดค่ะ
อันนี้ป่นปลาทูใส่เห็ดเจียง
อันนี้ลาบไก่ ลาบวิญญาณไก่สิหมดแล้ว เขารอกินอันนี้อยู่
เฮ้ยเพิ่งได้3 นาทีเหรอ
คนจังเด็กคือเอาเตถัง
เอาใช้ถังเราค้นฝุ่น
คนอย่าง
คนเข่า ข้อสอบคนเนี่ย
ของฉัน
โอ้ตัวไม่เก่งเหรอ
นี่นะคะ เดี๋ยวมาถ่ายตอนกินอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว
กำลังแต่สาวอยู่
โอ้ยอีเนี่ยกลับมาใส่เสืออยู่สู
ขอเงินป่าบ่
มาแม่สาม
ขอเงินป่าไปเที่ยวบ่หรือยังไง
นี่เด้อจ้า มาเด้อจ้า มีปนเห็ด
ทานต่อเลยนะ
มีป่นเห็ดนะคะ มีลาบไก่ มีอ่อม ผัดล่ะ
เอามากินข้าวเอาผักกลับกูเอามา
เอาผัดเบิดทั้งเบิดตาม
นี่นี่นี่
นี่
นี่นี่นี่ตัดให้เบิดแล้วนี่
น้ำกินของก็จะเหลือตุ๊กตา
ตัดให้เบิดแล้วพักนี่อยู่นี่
นี่ค่ะ คนงม
อะไรลูก
นั่งไม่หอม
เอาเหรอ
กินได้ก็ดีใจแล้ว
เอาแต่ข้าวไม่เอาข้าวเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
เอาข้าวไหมอ่ะ กินข้าวไม่อิ่มนะกิน
บ่มี
เอา
ดูดขึ้นบ่พี่
ดูจนตาเหลือกเอาดาก
ดูดจะว่าแต่ละ
เพราะว่าดูดตาเหลืออีกตา
มึงดูดดากมัน ดูดดากมันแล้วก็ดูดหัวมันใหม่
บ่เห็นหน้าพระเขา
ปากมันยังบ่เปิดไหม
แมนน้องอันแจงโดนกว่านี้
ออกแล้วพี่
บ่หัวนั่น
ดูดดากแล้วก็ดูดอันปากมันใหม่
สามดูดดากไม่สาม
ถ้ากันหย่ำเลยหย่ำเพราะเบิดเปลือกน่ะ
พี่ก็บอกมันเนาะ
เอาเตปูก็ยังกินเบิดเปลือกเนาะ
ดีเด้
แต่อีปูอีโนดมันก็ยังตำกระดองใส่เนาะมึงก็บอกอันไปเฮ็ดแจวอันบักหอยแน่เอาแต่แจวอีปูมันก็ยังตำกระดองใส่เนี่ย
ตามบักหอยใส่กันแน่นอน
เป็นเบ้าเนาะนั่นช่วงนี้เนาะ
น้องบ้านได้ขึ้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันไม่ได้พี่ด้วยที่ตัว
บ่
ช่วงนี้มันตีห้องก้นกับปู
แม่นช่วงนี้แหละ
ไม่กินบ่หน้าห้องทอง
ตอนนี้ผัดหอยจิบจี้กำลังมานะคะ นี่ค่ะ ผัดหอยจิบจี้มาแล้ว
อีกเด้อ
ปาดผัดหอยทะเลหม้อไฟ
เนี่ยอู้
คนนี้ว่าพี่จะตำถาดพัดถาด
พูดไปนั่งทั้งปลาลี
ตัวต้องดูไง
เขาบอกไม่สอน
มันตักไง
ไม่ตอนบักลาย
ตักอันลาบหมด
เลอร่อยนะนี่
เดี๋ยวจ้าพัดหอยโอ้ยไปแต่หอนดีแท้
เดี๋ยวแล้วหนู
เนี่ย
มาสิโนต
อร่อยจริง
อีสามมากินให้เบิ่งในสู่ข่อยอีสามบ่กินข้าวข่อยเห็นอีสามกินข้าวข่อยละกินบ่ค่อยได้เลย
โอ้ยข่อยกินข้าวกล้องว่าไง
เต้เขาหน่อยเต้
ๆเชฟ
กลับมากับมากินอีก
มันมีน้ำอยู่นะตัวเองดูดออกให้เขาหน่อย
โอ้ยสิมาตัวเองอย่างแย่หล่อนเท่าละดูดหอยขึ้นบ่ล่ะ
พี่กินเข้าไปเรากินได้กินยาบ่ต้องเว้าดู
ต้องไปเฮ็ดตาสองสั่นเถอะ
ไม่เห็นหมอผึ่งเรียกหมอผึ่งตอนปวด
บีคลินิกบอก
พี่เดอร่อย
ได้ใส่บาทเนาะ
อร่อยอยู่นะ
บ่แย่เนาะ
มันบ่แย่ไหม
บ่แย่เลิศ
พี่จะเอาใบบุญ
หอยจิบจี้นะคะ มันหอยลายนั่นแหละ
เปียวเปียวเปียวโอ้ยหมวกยี่ดีเออนี่โอเห็นไหม
ให้มันถึง 3 นาที
เรียกกิโลมากินข้าวหน่อย
ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้กินข้าวก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะนี่ค่ะบรรยากาศกินข้าวเฮาเนาะไปงมหอยมาแล้วก็เฮ็ดแนวกิน
โอ้ยกูให้เนาะ
ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง Dancer ลำเพลิน Official ด้วยนะคะเดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยๆช่วงนี้ ไปแล้ว
น้องหลังน้ำบ่